ไก่ผมก็เอามาต้มรอไว้ก่อนนะครับ ต้มนี่ก็ใส่จักไคร้นะครับเนาะแล้วก็ขมิ้นเหี่ยสักหน่อยให้มันเหลืองหอมนะครับเนาะ ต้มรอไว้ก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องอาเอาหยังมากินแลงวันนี้เสนอเมนูยำไก่ครับผม วัตถุดิบหลักของเขานะครับ ไก่เนาะครับเนาะไก่นี่ก็ต้มเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวละให้มันเย็นสักกำเนาะวันนี้ผมจะใจน้ำพริกลาบสำเร็จรูปนะครับน้ำพริกลาบสำเร็จรูปของเอาหยังมากินแลงเองนะครับเนาะนี่ผมทำสดๆใหม่ๆทุกวันครับผมทำเสร็จก็แพ็คครับในซองสูญญากาศนะครับเนาะเก็บได้เหมือนครับผมสนับสนุนทุนทำคลิปให้เพจเอาหยังมากินแลงเนาะครับเนาะช่วยผมอุดหนุนน้ำพริกลาบเอาหยังมากินแลงด้วยนะครับเนาะ Inbox หาผมได้เลยครับ ยำไก่แบบสูตรนี้แบบง่ายๆนะครับผมมีแค่น้ำพริกลาบสำเร็จรูปของเขาเนาะครับเนาะแล้วก็มีไก่ต้มเหี่ยตัว ผักนิดๆหน่อยๆครับเนาะ เดี๋ยวมาพอวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับไก่ต้มเขาละให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาฉีกนะครับเนาะใช้วิธีการฉีกเอานะครับ อืมผมต้มเมิ้นครับดูเปื่อยขนาดอะ ฉีกปุ่นฉีกเพ่ไปแล้วครับเขาอยากกินห้อมได้ยากขายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปตัดเล็บไก่กันครับนี่เล็บไก่ก็ตัดออกเนาะ คนไหน ไตตับต่างๆเนาะครับเนาะตีนไก่ผมไปกกเล็บเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเนี่ยหยาบๆจริงเนาะครับเนาะเฮาเนี่ยกินมาได้เนี่ยขายนะครับผมสะใจเลยครับเย็นดู เหมาะ วันนี้ผมจะมีพริกลาบเหี่ยสักหน่อยนะครับ หอมเตรียมตำครับผมใส่ไปก่อน เดี๋ยวเจียวหอมเตรียมให้หอมก่อนนะครับเนาะ เจียวหอมเตรียมเริ่มหอมแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะใส่น้ำพริกลาบนะครับ น้ำพริกลาบเอาอย่างมากินแลงร้อยสี่สิบกรัมห้าสิบบาทบรวมส่งนะครับช่วยสนับสนุนเพจเอาอย่างมากินแลงนะครับเนาะ Inbox สั่งซื้อได้เลยครับนี่ฮะ แต่ว่าผมไม่ได้แกะนะครับมันเหลือนิดน้อยนะครับเนาะผมจะใจตีเหลือนี่แหละครับใส่ไปนะครับเนาะบ่ต้องใส่นักเลยครับ สองจ้อนมาก่อนเผ็ดขนาด โซ่กำเดียวป่ะนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ขมนะครับเนาะจากนั้นไก่ครับ อืมพี่น้องนะ <coughs> หอมขนาดครับอืม ไก่คั่วมาสักกำนะครับน้ำซุปนี่บะเดียวขว้างเนี่ยตอนนี้เขาต้มตะกี้นะครับเอามาใส่ลงไปเลย อ่ะ มักซดน้ำครับมักซดน้ำมาใส่หน่อย ต้มไปแหมสักกำเนาะหมอกน้ำเดือดนี่นะครับ อืมหอม เดี๋ยวผมจะเติมน้ำปลาสักหน่อยนะครับเนาะเมนูนี้ต้องเค็มๆนะครับถึงจะล้ำเนาะ ชูรสแหมน้อยเนาะ หนัวๆสักหน่อยนะครับ เอา เผ็ดเหมาะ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 ต้นหอมหอมป้อมผักไผ่หอมดวนนะครับเนาะหอมปอมเปอร์ครับมาซอยใส่ไปเลยซอยหยาบๆเนาะ น้ำลายแตกครับพี่น้องนะ หอมหอมหอม มา ตักไปจิ้มกันเลยครับ โอ้โหอยากเข้าขนาดป๊อซันนะครับผม ดู หอมหอมหอม ยำไก่น้ำพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หอมขนาดครับผม ไปไปจิ้มกันเลย น้ำสมุนไพรจักเข้าลงเหี่ยซักคาครับ วันนี้มันจะใสหน่อยเนาะบัดดองบัดตันครับผมหมด <laughs> อ่า มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มยำไก่ใส่พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงกับผมครับ มาจำเลยไปแล้วครับ อื้อหือ บ่ได้โม้ครับ หอมมาแค่ขนาดสุดยอด หีบไก่สักสองสามตินครับผม อืม อืมเน็ตขนาดนะโอ้ยเผ็ด จำเลยไปเหมือนกัน เหมาะขนาด อืม สุดยอด นี่ฮะไก่ อืม พริกดองครับ อืมเหมาะเค็มมาก มะเขือส้มก็มีนะครับมะเขือส้มแจ่น้ำปลานะครับเนาะ อืม เครื่องในครับ อืม สุดยอด อืมเหมาะ อืม เนี่ยเหมาะ ถ้าหากคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปต่อสักสองสามโบกนะครับเนาะ มา สุดยอดครับ เนาะ น้ำปลาแห้งอะครับ อืมเผ็ด สนับสนุนทุนทำคลิปคือเพจเอาหยังมากิ๋นแลงครับน้ำพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง ไส้อั่วเอาหยังมากิ๋นแลง Inbox เข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไป ฝากด้วยนะครับ